สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันใช้ intro เชียร์ช่องจะต้องเชียร์ช่องให้จันสีกันหน่อย เพราะดูเหมือนว่าจะโหยหาแสงมากต้องเริ่มเล่านิทานอะไรหลายๆอย่างเหมือนไอ้ไหลเข้าไปทุกทีไปดูกันค่ะเรื่องอะไร ค่ะก่อนที่ดิฉันจะอ่านนิทานที่ดิฉันตั้งชื่อให้เองว่าจับแพะชนแกะของจันสีที่เขียนอยู่ในโพสต์ชุมชนนะคะให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนิทานนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะมีการตั้งคำถามและเราอาจจะได้ประโยชน์จากการฟังนิทานแล้วก็ตอบหาคำตอบในนิทานที่จันสีเล่ามานะคะแบบจับแพะชนแกะ งั้นขอพูดนิดนึงเพราะว่าเข้าไปในช่องของไอขาหมูแล้วก็ได้เห็นว่ามีการตัดช่วงหนึ่ง ของจันสีมาตามปกติค่ะตอนนี้ไอขาหมูก็จะดูดได้แต่แค่จันสีเพราะว่าจันสีก็ชื่นชมขาหมูมากก็เป็นช่องที่มีคุณธรรมมีคุณภาพแล้วก็ข้อมูลข่าวสารแน่นเป๊ะแน่นเป๊ะแบบเดียวกันกับจันสีนี่แหละค่ะจันสีก็พูดถึง หย่อนยานกับป้าบัวไหลนะคะก็เป็นการเล่าเรื่องซึ่ง ดิฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะดิฉันคิดว่าจันสีหมายถึงดิฉันนะคะ ตอนแรกดิฉันฟังก็งงจันสีบอกว่าดิฉันเนี่ย ป้าหย่อนยานเนี่ยพูดถึงว่ามีน้องสาวนอกไส้คนหนึ่งโทรมาคุยทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ถูกทั้งบ้านรังแกถูกอย่างงู้นอย่างนี้ดิฉันก็เอ๊ะ ดิฉันพูดตอนไหนเหรอคะ ว่ามีน้องสาวนอกไส้มาคุยทุกวันทุกวันทุกคุณทุกวันมาคุยแล้วร้องไห้ฟังไปฟังมาแล้วอ๋อเมื่อเช้ามีการดิฉันได้พูดถึงว่าดิฉันเคยคุยกับสาวิตรีเนี่ยหลายครั้ง ว่าแม่เขารักเรานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รักหรอก แต่ว่าความรักที่แม่มีต่อลูกแต่ละคนนะมันต่างกันลูกคนไหนช่วยตัวเองได้ช่วยตัวเองไม่ได้ทุกคนคงจำได้ ถ้ามาดูนะคะดิฉันถึงงงว่าจันสีพูดถึงดิฉันแต่ทำไมไปพูดในสิ่งที่ดิฉัน จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอย่างนั้นออกไปนั่นก็คือจันสีก็แต่งนิทาน ใส่สีตีไข่ไปเรื่อยๆคือเริ่มทำตัวเหมือนไอ้ไหลกับไอ้ขาหมู อุ้ยป้าหย่อนยานก็บอกว่ามีน้องสาวนอกไส้โทรมาร้องไห้โทรมาทุกวันทุกวันทุกวัน ดิฉันไม่เคยพูดว่าสาวิตรีโทรมาทุกวันนะคะแต่เคยคุยกันอย่างนี้จริง ดิฉันคิดว่าช่องจันสีเป็นช่องที่มีคุณภาพอวดอ้างตัวเองว่าจบศรีปทุมถ้ามาทำอะไรที่มันดูตอหลดตอแหลเนี่ยอาจจะเสียชื่อไปถึง สถาบันของตัวเองเสียชื่อไปถึงพ่อแม่อย่างนี้ด้วยนะคะพูดอะไรให้มันตรงๆจริงๆแล้วก็จะได้วิเคราะห์กันตรงๆดีกว่า ดิฉันพูดแค่ว่าเคยคุยกับสาวิตรี เคยบอกกับเขาเวลาที่เขา รู้สึกท้อถอยไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัว ทำกับตัวเองแบบนี้ ดิฉันไม่ได้บอกว่าโทรมาทุกวันคุยกันทุกวันมาร้องไห้ทุกวัน สาวิตรีไม่เคยมาร้องไห้กับดิฉันค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าจันสีน่าจะหยุดความตอแหล จะฟ้องก็ฟ้องนะคะดิฉันบอกเลยว่าสิ่งที่จันสีพูดและจันสีทำเนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหล คุณสามารถจะพูดความจริงได้ คุณก็รู้อยู่ฉันลั่นคำไปว่าฉันไม่ได้ฟ้องอะไรใครแล้วถ้าคุณพูดในสิ่งที่ฉันพูดไปฉันฟ้องคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันคือข้อเท็จจริงคุณวิพากษ์วิจารณ์ข้อเท็จจริง แต่คุณ เอาเรื่องตอแหลไปเล่าป้ายนยานอย่างงู้นคุณมีความกล้าหาญไหมคะ มีความกล้าหาญไหมคะ สมเป็นลูกสาวคนลำปางแทงดังม้าเนี่ยคุณมีความกล้าหาญไหมคะ คุณกล้าเล่าว่าคุณนอกใจผัวมีผัวเจ๊กไปเอากับผัวแขกหลอกเงินผัวแขกมาพ่อแม่คุณสนับสนุนให้หลอกเงินคุณกล้าเล่าทำไมอย่างนี้เรื่องความจริงคุณไม่กล้าเล่าล่ะคะ พูดให้ตรงพูดให้จริง ฉันพูดจริง ว่าเคยคุยกับสาวิตรีอย่างนี้เคยบอกสาวิตรีเสมอ ให้เขาเข้าใจว่าพ่อแม่รักนั่นแหละ แต่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกแต่ละคนมันต่างกัน ทำไมจันสีต้องไปลอยหน้าลอยตาตอหลดตอแหลทำตัวเหมือนอีดอกทองตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ว่าอุ้ยป้าหย่อนยาน ป้าบัวไหลอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ยคล้ายๆกันนะป้าหย่อนยานพูดอย่างงู้นอุ้ยมีน้องนอกไส้น้องนอกไส้พ่อมึงตายไหม ฮะ คือจันสีกลัวอะไรคะ ความจริงไม่กล้าพูดแต่เรื่องตอแหลขยันพูดนะคะ อ่ะจบไปอันนี้ ใครจะว่ายังไง ฉันไม่สนหรอกค่ะ คนอย่างฉันนึกอยากด่าก็ด่า ไม่พอใจมึงไปแจ้งความมึงไปฟ้องเอาเรื่องของมึง จะไปไม่ไปเรื่องของกูอย่าเสือก เดี๋ยวไปดูนิทานจับแพะชนแกะของจันสีค่ะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังค่อยๆฟังกันนะคะแล้วก็ต้องคิดตามเพราะตอนท้ายเนี่ยเป็นนิทานที่ประเทืองปัญญามากโดยที่มีการตั้งคำถามนะคะนิทานเขาเขียนบอกว่าของจันสีนะคะนางสาวกล้วยตอนคดีแกะนะคะ นายกระรอกน้องชายต่างมารดาของนางสาวกล้วย ทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากเราจะสังเกตได้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับกลับด้านกลับตาลปัตรหมดเรียกว่าเอาหัวเดินต่างตีนนะคะทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากเมื่อนายกระรอกลาสิกขาจาก จากพระแล้วนายกระรอกก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วได้ลงทุนซื้อแกะมาเลี้ยงเป็นจำนวนสิบตัวแบ่งเป็นสีดำห้าตัวสีขาวห้าตัวส่วนนางสาวกล้วยเมื่อได้เห็นแกะดังกล่าวก็อยากเลี้ยงบ้าง ซึ่งเรื่องจริงคนละเรื่องกันนะคะจึงเข้าไปถามกับนายกระรอกน้องรักว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนนายกระรอกจึงตอบว่าแกะที่ตนนำมาเลี้ยงนั้นสั่งตรงมาจากต่างประเทศเพราะเป็นแกะสายพันธุ์แท้เลือดร้อยราคาแพงมาก ชาวบ้านแถวนั้นต่างรู้ถึงราคาแกะและไม่มีใครกล้าเอามาเลี้ยงด้วยความที่นางสาวกล้วยอยากได้แกะมาเลี้ยงมากๆจึงขอซื้อแกะสีดำจากนายกระรอกห้าตัวในราคา ห้าหมื่น บาท ด้วยความรักที่มีต่อพี่สาวจึงตกลงขายนะคะแต่เนื่องจากยังไม่มีคอกแกะนางสาวกล้วยจึงยังไม่เอาแกะและขอเวลาทำคอกแกะสิบวัน แล้วจะจ่ายเงินเมื่อคอกแกะเสร็จระหว่างนั้นนางสาวกล้วยจึงให้นายวอเพื่อนรักไปช่วยเลี้ยงแกะที่บ้านนายกระรอกครั้นนายวอเมื่อเข้ารับเลี้ยงแกะตามที่นางสาวกล้วยไหว้วานก็ได้เห็นแกะน่ารักจึงคิดในใจว่าอยากได้มาเลี้ยงบ้าง นายวอจึงแอบจูงแกะสีดำจำนวนหนึ่งตัวและสีขาวจำนวนหนึ่งตัวกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ห้าวันต่อมา นางเจสซี่พย ภรรยานายวอกลับจากการเล่นไพ่เห็นแกะที่นายวอผูกไว้ใต้ถุนบ้านประกอบกับเกิดความหิวและเหนื่อยล้าจากการเดินทางจึงได้จูงแกะตัวขาว ออกไปหานางทร ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันโดยตั้งใจว่าจะนำแกะไปประกอบอาหารพอถึงบ้านนางทรได้มีสายโทรศัพท์จากนายแหวงโทรมาหานางเจสซี่ขณะคุยกับนายแหวงที่ออก ท่าท่าทีออกอุบายเสนอโครงการทำทีมฟุตบอลเพื่อแข่งชิงรางวัลโดยชักชวนนางเจสซี่ลงขันเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทนางเจสซี่ไม่มีเงินให้นายแหวงซึ่งเป็นเพื่อนรักจะนำไปทำทีมฟุตบอลจึงเปลี่ยนใจเอาแกะที่จูงมา เสนอขายให้นางทอนห้าร้อยบาทเพื่อจะนำเงินสดไปให้นายแหวงเมื่อนายแหวงได้เงินก็เอาไปซื้อผักหวานแกงกินกับเมียตัวเอง ต่อมาคอกแพะของนางสาวกล้วยสร้างเสร็จแล้วหลังอาทิตย์อัสดงของวันนั้นนางสาวกล้วยจึงไปบ้านของนายกระรอกเพื่อที่จะนำเอาแกะมาเลี้ยงที่คอกของตนเมื่อไปถึงว่าแกะได้หายไปนางสาวกล้วยจึงไม่จ่ายเงินให้นางกระรอกและหัวเสียเป็นอย่างมากนางสาวกล้วยจึงทำลายประตูคอกแพะของ นายกระรอกจนพังและเดินออกไปด้วยความโกรธนายที่นายกระรอกไม่ได้เงิน นายกระรอกจึงตะโกนไปว่าอีตอแหลอีเหลี่ยมจัดเอ้ยขอให้มึงอย่าได้เจริญคำถามนายกระรอกนางสาวกล้วย นายวอนางเจสซี่นางทอนและนายแหวงมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร นี่นะคะเป็นเรื่องราวที่ นิทานจับแพะชนแกะของจันสีนะคะ มี การเขียนซึ่งดูเหมือนจะพยายามอาจจะอยากเป็นนักเขียนเหมือนใครบางคนนะคะแต่การเขียนยังไม่กระชับและก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฟุ่มเฟือย <coughs> เยินเยอะไปหน่อย แต่เอาละค่ะเขาตั้งคำถามว่าคนทั้งหมดในเรื่องเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ จะถามอันเนี้ย ต้องถามว่าผิดต่อใครด้วยนะคะ ใครผิดต่อใครต้องแยกคำถามออกมาก่อนนะคะ ถามว่า จุดหลักนี่ก็คือ กระรอกกับ กล้วย ทั้งสองคนนี้มีการทำความผิดต่อกันไหม ใครผิดต่อใครนายวอนายอะไรผิดกับใครอะไรยังไงนะคะ เนื่องจากเรื่องราวมันจับแพะชนแกะแล้วมัน มันเป็นเรื่องที่เล่ามาอย่างนั้น ถ้าจะบอกว่านางสาวกล้วย ไปซื้อแพะเขาแล้วไม่จ่ายเงิน แต่อย่าลืมว่า แพะถูกขโมยไปแค่สองตัวนะคะตัวขาวตัวหนึ่งตัวดำตัวหนึ่งกล้วยซื้อแต่ดำเพราะฉะนั้นของกล้วยก็จะหายไปแค่ตัวหนึ่ง ถ้าไปรับแพะอย่างน้อยสี่ตัวต้องได้มา แล้วหนึ่งตัวอาจจะไม่จ่ายเงินตรงนี้ก็จะตรงกัน ไปตามสัญญา ไม่มีใครผิด แต่ถ้านายวอเนี่ย ไปเอานายวอเนี่ยจะผิด ต่อใครผิดต่อนางสาวกล้วยไหม คงยังไม่ เพราะว่าสัญญาซื้อขายยัง ไม่สำเร็จดีคือยังไม่ได้มีการส่งของ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย นายวอน่าจะผิดต่อนายกระรอกนายกระรอกต้องเป็นคน จัดการกับนายวอเองไม่เกี่ยวอะไรกับนางสาวกล้วยนางสาวกล้วย สั่งซื้อแพะ ห้าตัวแพะเหลือแค่สี่ตัวถ้าจะเอาสี่ตัวไป ก็ต้องจ่ายสี่ตัว ถ้าจะบอกว่าทำสัญญาซื้อกันไว้ห้าตัวถ้าเหลือสี่ตัวฉันไม่เอาก็จะมองว่าคือนาย กระรอกที่ไม่สามารถจะทำให้สำเร็จตามสัญญาได้ถือว่าเป็นการผิดสัญญาก็อาจจะถูกปรับโดยที่ ฉันก็ไม่ซื้อแพะเธอตรงนี้ก็น่าจะจบไป แต่ที่สำคัญก็คือ เรื่องตรงนี้ ดิฉันตอบเลยว่าใครจะผิดใครจะถูกตามต้นเรื่องนั้นในส่วน ในส่วน ของ แหวง วอทอนเจสซี่เนี่ย ตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แยกกันออกไป ถ้าแหวงหลอกจริง เจสซี่ก็ต้องไปดำเนินการเองนะคะ ส่วนนางทอนถามว่าผิดไหม ไม่รู้ ว่านี่คือแพะของโจรก็ไม่ผิดนายวอต้องผิดเพราะรู้ว่าไม่ใช่แพะของตัวเอง เอามาเป็นของตัวเองผิด นางเจสซี่ ไม่รู้ว่าแพะของใคร ผัวเอามาผูกไว้ก็คิดว่าเป็นแพะของผัว จะเอาไปทำเอาไปขายต่อตรงนี้ก็ไม่ผิด ตามที่พวกคุณบอกไม่รู้คือไม่ผิด ไม่ได้มีเจตนาที่จะลักขโมยแต่นายวอมีแน่นอน นายแหวง ถ้ามีเจตนาที่จะเอาเงินมาเอาไปทำอย่างอื่นตรงนี้นายแหวงก็เป็นลักษณะเข้าลักษณะฉ้อโกง นะคะเป็นการหลอกลวงเป็นการฉ้อโกงส่วนนางทอนไม่มีความผิดอะไรเลย ไม่มีความผิดอะไรเลยจะบอกว่ารับซื้อของโจรก็ไม่ใช่เพราะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นของโจรคนคนนี้มาขายก็บอกว่าเป็นแพะของผัวตัวนั่นก็คืออันนี้เป็นรายละเอียดที่เราไม่รู้นะคะ จันสีเล่าแบบจับแพะชนแกะจริงๆ แต่สิ่งที่จันสีประเด็นก็คือว่าระหว่างกล้วยกับกระรอก มีใครผิดต่อใครไหม จุดตรงนี้ ดิฉันบอกอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิทานของนางสาวกล้วยหรือในเรื่องจริง ที่ไอ้ไหล ฟ้องแพ่งสาวิตรี ที่สำคัญคือต้องไปดูว่าสัญญามีไหม มีสัญญากันไว้จริงหรือไม่อย่างไรมีใครเป็นพยานสัญญา มีหรือไม่ ต้องสืบตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้ามีสัญญาก็ค่อยมาดูว่าใครผิดสัญญา แต่ถ้าสมมุติว่านางสาวกล้วย ไปทำลายไปเปิดคอกแพะและทำให้แพะ หนีหายจากไปโดยที่ นายกระรอกเองอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ขัดขวางอะไร คือไม่มีปัญญาจะขัดขวาง กล้วยอาจจะมีความผิดในการทำลายข้าวของผู้อื่น แต่ก็ต้องดูด้วยว่า ไอ้กระรอกอยู่ตรงนั้น มึงเป็นโปลิโอแดกขาแดกสมองหรือยังไง ไม่มีปัญญาที่จะขัดขวางอะไรยังไง ตรงนี้ต้องดูในเรื่องของรายละเอียดแต่นิทานเรื่องนี้เนี่ยนะคะดิฉันมองว่าพยายามที่จะเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์เดี๋ยวคอยดูว่าไออีเน่าในสองตัวจะต้องเอาไปอ่านแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างที่บอกเนี่ยนะคะในเรื่องของ ไอ้แกะเนี่ยเขาเลยเห็นไหมคะทุกอย่างจะกลับตาลปัตรหมด ไอ้เรื่องนิทานตรงเนี้ย สิ่งที่จะต้องหาก่อนก็คือว่าสัญญามีหรือไม่แล้วเขียนไว้อย่างไร ถ้าเป็นในเรื่องจริงไอ้ไหลฟ้องเขาผิดสัญญาทางแพ่ง คนเราจะผิดสัญญาไม่ได้ถ้าไม่มีสัญญาง่ายๆแค่นี้ค่ะ